สวัสดีค่ะ
เปิดรายได้รายการโหนกระแส เรียกว่าเป็นรายการดังที่ได้รับความนิยมมากๆในสังคมและโซเชียลเลยก็ว่าได้ สำหรับรายการโหนกระแส ที่มีพิธีกรคนดัง อย่างหนุ่มกรรชัยมาเป็นผู้ดำเนินรายการ โดยรายการโหนกระแสเป็นการนำเอาเรื่องราวที่เป็นกระแสในสังคม ณ ช่วงเวลานั้นมาพูดคุย ซึ่งเรื่องราวนั้นมีอยู่ในหลายวงการ ไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิง สังคม เศรษฐกิจ หรืออื่นๆ รูปแบบรายการจะเป็นการพูดคุยระหว่างพิธีกรกับแขกรับเชิญ ปัจจุบันรายการโหนกระแสนั้นเป็นรายการที่ผลิตโดย บริษัทดีคืนดีวัน จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตรายการทางวิทยุหรือโทรทัศน์ และการบันเทิงอื่นๆ และเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ยังเป็นวันครบรอบ หก ปีของรายการ ซึ่งเราจะพาทุกคนไปส่องรายได้ของรายการกันค่ะ ซึ่งจากข้อมูลจากระบบ ดี บี ดี Data Warehouse ของกรมการพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์ ณ วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุว่า บริษัทดีคืนดีวันจำกัด จดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีรายชื่อ นายภูดิต กำเนิดพลอย ชื่อจริงของหนุ่มกรรชัย หนึ่งในคณะกรรมการบริษัท ถือหุ้นจำนวน สองหมื่นห้าพัน หุ้น หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้น หกสิบเก้าล้านสามแสนหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาท ดำเนินธุรกิจรับจ้างผลิตรายการทางวิทยุ และโทรทัศน์ ปัจจุบันทุนจดทะเบียน ห้า ล้านบาท โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายได้รวม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านบาท รายจ่ายรวม สี่สิบจุดสี่ ล้านบาท กำไร สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายได้รวม แปดสิบหกจุดหนึ่ง ล้านบาท รายจ่ายรวม สี่สิบเอ็ด ล้านบาท กำไร สามสิบหก ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้รวม เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท รายจ่ายรวม หกสิบสี่จุดสาม ล้านบาท กำไร หกจุดหนึ่ง ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้รวม หกสิบจุดเก้า ล้านบาท รายจ่ายรวม ห้าสิบแปดจุดหก ล้านบาท กำไร หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายได้รวม หกสิบเก้าจุดสอง ล้านบาท รายจ่ายรวม หกสิบห้า ล้านบาท กำไร สามจุดสาม ล้านบาท รวม ห้า ปีย้อนหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายได้รวม สามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท มีกำไรรวม เก้าสิบสี่จุดหก ล้านบาท
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ